จนต่อเคลียร์แผลเหรอครับ
ใช่แล้วครับ เคลียร์แผลครับเหมือนแบบเรามีแผลกันมาก่อนหน้านี้นะครับที่แลนด์เรายืนแลนด์ใกล้กันแล้วมีปากเสียงกันนิดหน่อยครับ
ตกลงปรงใจว่าจะตีกัน
ใช่ครับ
โอเค
ตังกดแล้วมันมีให้ปรับให้กด yes no ด้วย
ไปไปที่ setting ใช่ไหมมันจะมีคำว่ากราฟิกใช่ไหม
อืม
แล้วใต้ใต้กราฟิกอันที่สองมันจะเป็นขนาดใช่ไหม
อืม
รถมา
อ่ะ
นี่เขาไปไหนกันนะไปสภากันเหรอ
enter enter
สภาพี่สภา
ไปขายของอีโคก่อน
กดเป็นพันปรับเป็นพันหกแล้วก็กด enter ยาวๆเลย แล้วลองดูว่า เอฟ พี เอส แบบมันเพิ่มขึ้นมาไหมเพราะอันนี้คือภาพมันอาจจะไม่สวยสมใจ
มันมันให้ yes no อย่างเดียวเลยว่ะตังทำไงดี
ก็นั่นแหละนั่นแหละกด enter ไปเลย
นี่แล้วนี่แจ้งเรื่องใหม่ไปยังวะ
กด enter enter รัวๆไปเลยมันภาพมัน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 ไม่หลุดออกจากประเทศอยู่แล้ว
โอเคได้ละ
อ่ะ
หนูนั่งมากับพี่เขียวนะ
ดู
แม่มาถึงเรื่องเรื่องจุดงานดำไม่ก็จุดขยะ
อ่ะมันดีขึ้นไหมอยู่สภาแล้ว
หลังรีได้พี่ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ
เหรอ
ค่อยแจ้งก็ได้เราโฟกัสไอ้นี่ก่อนก็ได้
อ่ะไม่ได้เปิดแถบ เอ พี เอส ก็เหรอ
เล่นกันพี่จะเล่นรีกันกี่โมงสามทุ่มหรือว่า
อ๋อ เอ พี เอส สี่สิบ
โอเคครับหนูจะได้รอ
ตอนแรกมันเท่าไหร่
กินจะไปทำอะไรก่อนไหมครับ
ขอขอ
ไม่ไม่
ขอสามทุ่มสิบได้ไหมสามทุ่มสิบ
มันไม่ได้เตอร์ถ้าเราจะเล่นวันนี้เรามันต้อง fight ก่อนสามทุ่มแบบมันต้องสามทุ่มอ่ะอาจจะเขาจะนัดเริ่ม fight ให้
สภาประกาศปุ๊บเราต้องเล่นเลยอ่ะการเริ่มสตอรี่
ดังได้ปะต้องเอาคุณภาพกากกว่านั้นอีกไหม
ไม่ไม่เป็นไรมาคิดว่าไหวไหมล่ะอะลองปรับให้มันให้มันเป็นพันสองดูดิ
เตอร์มึงก็ออก
แล้วอีที่มันเป็นเขียนว่าไอเนี่ย M A S S อะมาเป็นเลขอะไร ปรับให้มันเป็น off เลยตัวนั้นอะ
เออเดี๋ยวเวลาขับรถด้วยนะ
เอาแบบเล่นได้ภาพแย่ไม่เป็นไร
off หมดแล้ว off หมดแล้วยกเว้นขนาด
โอเคโอเคเอาลองปรับขนาดดู ให้มัน smooth ขึ้นเพราะหนูก็ยอมเนี่ยยอมปรับกลับมาใช้แบบภาพขี้เหร่ขี้เหร่หน่อยแต่ก็โอเคให้มันแบบลื่นไหลหน่อย
ว่าไงมาลิ
ลงกว่าเดิมอีกแปดเก้า
อืม
สามสองสี่สิบ
เอ้าโถ
ไม่ตอนนี้คนมันเยอะมันสวิง
อ้าวมันสวิงมันสวิง
อันนี้ผมจริงปะเนี่ย
เพราะขนาดของข้างนอก
หนูไป
เก้าสิบกว่าตอนนี้อยู่อยู่หน้าสภายังห้าสิบสี่เลยอ่ะลอง
ก็ในเน็ตมา
ไปสภา
ถ้าไม่ได้ค่อยต่อมอ
ประชาชนตีกันไอ้เหี้ย
หนูโดนสิบ
ใช่เหรอ
กูตลกไอ้เหี้ย
ขอโทษแล้วก็จบกันไปครับตามนั้นแหละแล้วก็แยกย้ายครับ
จบหรือยังอะครับคุณแบ็ค
หมายถึงว่าจะโชว์เหรอ
ไอยพี่แลนปรับวงอะไรอ่ะ
normal
ผมยอมขอโทษ
เนี่ยได้ยินกันนี่เลยโคตรดัง
คุณจะไม่จบกับผมอ่ะ
ไม่หรอ
เข้า
ผมได้ยิน
กระจายเคสได้ไหมกระจายเคสกันได้ไหม
ใช่ได้ยิน
ผมถามคุณได้ไง
ให้พี่ลองพูดดิตัวเนี้ยวง normal ลองพูดดิ
เรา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 จะแจ้ง
ที่ได้ยินด้วยแต่เบาเบา
อ๋อเมื่อวานไมตี้มีการแจ้งเขาไว้คร่าวๆแล้วครับว่าเป็นการเคลียร์แผล
มึงมึงปรับวิ whisper กันเลยไอ้เฮียมันได้ยินหมดเลยเว้ย
ปรับ whisper เลยปรับ whisper เลย
ได้ครับได้ครับ
ยินดีครับ
ยินดีครับ ผมก็ยินดีที่จะมาเล่นกับแก๊งพวกคุณครับ
ไปเจอกันครับ
ไปเจอกันครับ
มันไม่ได้อยู่ในรายการ
นี่เลยพี่เจฟก็มายืมไม่ใช่เหรอ
เชี่ยว
ก็ยืมไม่ใช่ไอ้
เขาก็พูดจริงนะ
พูดจริงอะไรอ่ะเขาพูดจริงอะไร
เขาก็เขาก็พูดจริงนะว่า ถ้าสมมุติ มึงเล่นกับเขาเขารีตัว รีตัวไปมันก็
อ่ะสุดท้ายมูลค่าในตัวเขามีทั้ง
ก็ของ
มีทั้งมีดทั้งไม้ทั้งทุกอย่าง
ตาหมดยัง
แต่เขาแต่เขามันมีคนขึ้นให้ไง คุณก็ต้องไปหาต่อตรงนั้นมา
เขาอยู่บนสภาสิบเจ็ด
คุณ เชื่อผมดิ
คน
มูลค่าแค่นั้นอ่ะ มันตอนนี้บูมันขายเท่าไหร่เอง
อ่ะใช่แต่ตรงนั้นแต่ตรงนั้นผมไม่ได้ซีเรียสถ้าผมเสียล้าน
ล้านกว่าบาท เออ
คนดูน้อยยังวะ
แค่ว่าผมไม่อยากให้เขาแบบว่าต้องแบบว่ามีทะเลาะกันแล้วต้องมาแบบ
ว่า
หมดยังเหอะ
ตัว
ก็รออีกรอบแล้วกัน
สิบเต็มปะวะฝั่งเขาอ่ะ
เออรออีกรอบแล้วกัน
เขาคุย story ประชาชนอยู่
นั่นแหละ ถ้ามันมีอีกรอบ
อยู่ไม่ใช่เหรอคนเนี้ย
เดี๋ยวขอเคลียร์ story ก่อน
ได้
ตอนนี้ขาดสามเท่ากับไฟกลางเราจะเก้าคนปืนแปดใช่ไหมพี่
เข้ามากูเจออะไรวะเนี่ย
ใช่
เอออยู่ข้างอ่ะมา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 คุยมา มา
กิจกรรม take a photo ใช่ไหม
อ่ะคือมึงจะมาเป็นสภาใช่ไหมดีเคลียร์แทนกูด้วย เปิดชีตก่อน อ่ะ
หมากัดควาย
ผมหมออ๋อโทษทีครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอเรียกหมอเรียกตำรวจแป๊บนึง ตำรวจ
ไปยืนกับเพื่อนหน่อย
จากสภาครับ story ครับ
ไม่ไหวละเดี๋ยวมานะพี่ห้องน้ำแป๊บ
ออกวอครับ
ห้องน้ำแป๊บ
หมอครับ สภาครับส story ครับ ขอบคุณครับออกวอครับ
ไหนหมดเนี่ย ไมตี้ อยู่บนสภายัง
รอรับของอยู่
ไม่เป็นไรเอาแค่
เชฟครับ สภาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไป
story ครับ มีใครจะมา
มีใครจะไปอาบอาบน้ำฝั่งนู้นมีห้องน้ำเด้อ
เรื่องการขายข้าวไหมครับ
เช็คคนเท่าดิคนวะ
สิบแปดพี่
พี่นับได้สิบแปด
นับได้สิบแปดพี่ตรงนี้
ก็ประมาณนั้นแหละ
ออกวอครับ
น่าจะเต็ม
ไม่เขาน่าจะเต็มมี
ใช่
อันนี้ยังขาดอีกยังขาดหัวส้มอีกผมจำได้
โอเคเดี๋ยวรอหน่วยงานแป๊บนึงนะครับ หน่วยงานกำลังมา
ได้
เอาคร่าวๆคร่าวๆกันก่อนเลย เรื่องเกิดจากอะไร
เขาน่าจะยี่สิบ
ถ้างั้นยี่สิบเลย เพราะยังมีหัวส้มอีกคนนะ
ตามที่ได้แจ้งเมื่อวานครับ ก็คืออ่าจะเป็นการเคลียร์แผลกันครับ
จนต่อเคลียร์แผลเหรอครับ
ใช่แล้วครับ เคลียร์แผลกันครับ
แผลเก่า
เหมือนแบบ
อือฮะ
เรามีแผลกันมาก่อนหน้านี้นะครับ ที่แลนด์เรายืนแลนด์ใกล้กันแล้วมีปากเสียงกันนิดหน่อยครับ
ตกลงปรงใจว่าจะตีกัน
ใช่ครับ
โอเค ไม่ยากก็แค่นั้น สักครู่ครับ
เฮ้ยมันค้างทำไงอ่ะไม่ใช่คอมค้าง
มูลค่าเดิมพันครับ
เริ่มต้นครับ
เสนอกันได้เลยครับทั้งสองฝ่าย
MIGHTY ได้เลยได้เลยครับ
อ่าเริ่มต้นครับ เริ่มต้น
เริ่มต้นครับ
เริ่มต้นผมไม่รู้ครับ เริ่มต้นของพวกคุณคือเท่าไหร่
ห้าล้านครับ
เท่าไหร่นะฮะ
ก็เริ่มต้นของสภามันก็ห้าล้านไม่ใช่เหรอคะ
อ่า
อันนั้นอันนั้นน้อยสุดครับ
นั่นนะครับนั่นห้าล้านก็ได้ครับ
ห้าล้าน
น้ำตาล
เล่นกี่เอ๋อครับ สูงสุดสี่สิบ เล่นวันเดียวครับ
ก็ก็สูงสุดไปก็ได้ค่ะ
เกินต่อครับ
ครับสี่สิบครับ
ครับผม
แต่ว่าเล่นวันเดียวจบครับ คือถ้าสมมติว่าไม่ถึงสี่สิบก็คือใครเยอะกว่าก็คือผู้ชนะถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับผม โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเรื่องเกี่ยวกับห้ามฟาร์มนะครับ ห้ามฟาร์มงานขาวงานเหมือง งานผิดกฎหมายแล้วก็เล่นกิจกรรมประเทศนะครับ แล้วก็ขับรถชนคนนะครับ ห้ามนะครับ เราให้บัมรถเท่านั้นนะครับ ส่วนเรื่องการบัฟบัฟได้ปกตินะครับ ตามกฎประเทศนะครับ กักศพอุ้มศพทำได้ปกติเลยนะครับ สวมใส่แฟชั่นห้ามนะครับ อุ้มศพขึ้นรถ ถ้าเป็นศพเปลือย อุ้มขึ้นไม่ได้นะครับ มันจะเด้งนะครับ ต่อไปเราเล่น สี่สิบ เอ๋อถ้าเกิน สี่สิบ เอ๋อศพที่ สี่สิบเอ็ด นับเป็นศพ หนึ่ง ล้านนะครับ ศพที่ สี่สิบสอง ก็นับเพิ่มอีก หนึ่ง ล้านเป็น สอง ล้านนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องการที่ ตกแมปหรือผู้ห่อ หรือคนที่ถูกห่อแคสตกหลุมดำหรืออะไรต่างๆเลื่อนไปบนสุดในนิตยสารนะครับจะเขียนว่าแจ้งเคสอุ้มมีปัญหานะครับให้ทำการติดต่อนะครับส่วนคนที่ถูกห่อหลุดออกจากตัวเกมภายในห้านาทีไม่มีการแจ้งนับว่าเป็นเอ๋อเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมีการแจ้งและเข้ามาทันภายในห้านาทีทางนายกเขาจะดำเนินการรีเมคให้นะครับในช่วงเวลาตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดมีแคสรอบที่สองนับเป็นเอ๋อนะครับในกรณีตกน้ำตกน้ำถ้าเป็นท่าแอนิเมชันว่ายน้ำให้ปล่อยศพโดยทันทีนะครับหน่วยงานจะเป็นคนช่วยนะครับและนับเอ๋อตามปกตินะครับในกรณีเข้าตู้เอ๋อมีเวลาสิบห้านาทีนะครับที่อยู่ในตู้นะครับแล้วจะสุ่มตามแลนต่างๆนั่นเองนะครับในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะให้หน่วยงานชี้แจงนะครับเดี๋ยวผมให้ทางหมอก่อนก็ได้ครับเชิญนะครับ
โอเคครับราคาบิลค่ารักษาครับจะเป็นราคาบิลค่ารักษา ห้าพัน นะครับส่วนในบิลค่ารักษาในตู้ปลาของโรงพยาบาลจะเป็นบิล สามพัน ครับการช่วยเหลือเคสห่อครับทั้งหน่วยงานตำรวจและหน่วยงานหมอครับอ่าสามารถบัมรถตกน้ำได้เลยนะครับหรือว่าสามารถบัมรถคู่กรณีได้เลยนะครับแล้วก็ในการช่วยเหลือห่อครับหากช่วยเหลือห่อได้แล้วจะมีสามอย่างครับให้เลือกคือระหว่างกลับเองส่งโรงพยาบาลหรือว่าตลาดหรือพาวครับแล้วก็กรณีที่เราตีตัวหลุดนะครับที่เป็นศพเปลือยอันนี้แพทย์ปกติสามารถไปรับได้นะครับกรณีที่ไม่มีคู่กรณีอยู่ตรงบริเวณนั้นแพทย์แพทย์ปกติครับจะนำผู้สลบกลับไปชุบที่โรงพยาบาลนะครับหากถ้ามีคู่กรณีตรงตรงนั้นแพทย์ที่เป็นชุดขาวครับจะไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือศพเปลือยนะตรงนั้นนะครับก็คือถ้ามีการกดเคสมาตรงนั้นครบสามครั้งครับจะมีการแจ้งทางแพทย์ชุดแดงให้เข้าพื้นที่นะตรงนั้นนะครับ
ชามานี่
ครับของหมอประมาณนี้ครับของคุณตำรวจต่อได้เลย
อ่าโอเคของตำรวจนะครับการทำงานจะเหมือนกับทางหมอเลยครับก็คือสามารถบัมรถได้นะครับสามารถยิงตัวตกได้ทันทีโดยไม่ต้องรอครบสี่อย่างนะครับส่วนเรื่องของเวลาเจลนะครับคนที่เคลื่อนย้ายศพโดยไม่ห่อนะครับจะโดนสามหมื่นยี่สิบนาทีไม่สามารถประกันตัวได้นะครับส่วนคนห่อจะโดนห้าหมื่นยี่สิบนาทีไม่สามารถประกันตัวได้นะครับส่วนคนที่เข้าไปขัดขวางนะครับอาจจะโดยใช้ปืนหรือเข้าไปช่วยบัมนะครับจะโดนเป็นข้อหาอ่าใช้ปืนยิงตำรวจจะโดนเป็นข้อหาขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่โดยใช้อาวุธปืนนะครับส่วนคนที่เข้าไปบัมจะโดนเป็นช่วยเหลือผู้ต้องหานะครับ ส่วนคนที่นั่งรถไปด้วยไม่ได้ถือศพจะโดนสมรู้นะครับ
อันนี้พูด
สิ่งของ
พูดค่าปรับไปเลยได้ไหมคะ
ได้ครับได้
ครับ
ส่วนของการขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่โดยใช้ปืนนะครับจะโดนสามหมื่นยี่สิบนาทีนะครับ อ่าประกันตัวเหลือขั้นต่ำสิบนาทีนะครับ ในส่วนตรงนี้ ต่อไปจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือผู้ต้องหานะครับ ช่วยเหลือผู้ต้องหาจะโดนทั้งหมดหนึ่งหมื่นยี่สิบนาทีนะครับ ประกันตัวเหลือสิบนาทีนะครับ สมรู้ร่วมคิดนะครับ จะโดนทั้งหมดห้าพันจำคุกสิบนาทีนะครับ ประกันตัวไม่ได้ครับ เพราะว่าเหลือขั้นต่ำตามคดีแดงครับ ของสิ่งที่ตำรวจจะยึดนะครับ จะมี lockpick ถุงห่อศพอ่า แล้วก็ cut off ครับ
นี่นี่นี่ต้นไม้
นี่คือสิ่งที่ตำรวจจะยึดครับ
แหกคุกตอนนี้โดนเท่าไหร่คะ
แหกคุก แหกคุกตอนนี้เอ่อยังไม่ได้มีข้อหา แต่มีเรื่องของช่วยผู้ต้องหาแหกคุกจะโดนสามหมื่นยี่สิบนาทีครับ ประกันตัวเหลือขั้นต่ำสิบนาทีนะครับ
เออตำรวจครับ ถ้ากรณีที่ตำรวจจับจับผู้ต้องหาได้แล้วอย่างเงี้ยครับตำรวจจะทำการค้นตัวตลอดใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับผม
ค้นรถด้วยไหมฮะ
ค้นรถด้วยครับ
ถ้าสมมติว่าเจอของผิดกฎหมายตามที่ตำรวจแจ้งนี่คือสามารถยึดได้เลย
ก็ยึดแล้วก็ถ้าเป็นของผิดกฎหมาย
ปิดรับของในนั้นในกระเป๋าอะ
ทั่วไปก็จะ รวมอยู่ในคดีด้วยครับ
หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าอ๋อก็คือไม่คิดเพิ่มแล้วถูกต้องไหมฮะ
ยึดยึดตามปกติ แต่ใส่คดีตามที่ของที่มี
เออสมมติสมมติผมอุ้มห่อศพ ถ้าสมมติในรถผมมีพวกพวกถุงห่อศพอีกเนี่ย ผมก็จะโดนเพิ่มอีกถูกต้องไหมฮะ
ถุงห่อศพตอนนี้ไม่โดนครับ แต่ตำรวจจะยึด
อ๋อยึดอย่างเดียว
ถุงห่อศพ cut off lockpick จะไม่มี
อันนี้คือ
ในส่วนของค่าปรับเวลา แต่ว่าจะยึดครับ
โอเคครับ
ส่วนงานดำของทั่วไปก็จะเพิ่มในคดีไปครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับสภา
โอเคครับ เดี๋ยวรบกวนเชฟอธิบายในกรณีที่เขาเอ่อและเข้าตู้ครับ เชฟจะขายอะไรได้บ้างครับผมณตอนนี้ครับ เชิญเชฟเลยครับ
โอเคครับสักครู่หนึ่ง
เชฟ เชฟมาตรงนี้ได้เลยตะโกนก็ได้ครับเชฟ
เจจะพูดไหมหรือหนูจะพูด
พูดเลยพูดเลย
ใช่ใช่
โอเคครับ ก็ในส่วนของเชฟเนาะ ถ้าสมมติว่ามีคนเออเข้าตู้ สิ่งที่เชฟจะขาย ก็จะมีข้าวสเปรย์โทรศัพท์ ซึ่งราคาเนี่ยมันจะถูกคูณไปหนึ่งจุดห้าเท่า ก็จะเป็น สเปรย์สามพันข้าวหกพันแล้วก็ โทรศัพท์เจ็ดพันห้าอันนี้คือในส่วนที่เชฟจะเอามาขายให้ครับ
โอเคครับ
สสสถามหนึ่งได้ไหมครับ ตอนนี้คือถ้าเออก็คือยังไม่มีของหายถูกต้องไหม
ยังยัง
ถูก
ยังยังไม่หายตอนนี้เชฟเขาจะขายข้าวอย่างเดียวครับ ถ้าในกรณีจะขายนะครับ แล้วก็อีกสำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับชื่อ stream ครับ ใส่แท็กหน้าชื่อให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่ใส่จะโดนปรับนะครับ ในส่วนนั้นนะครับ ใส่ให้เรียบร้อยกันด้วยครับ เดี๋ยวรบกวนขอในส่วนของเงินเดิมพันด้วยครับ จ่ายที่ผมได้เลย ขอบคุณครับเชฟ
ครับ
ขอบคุณครับ
ไม่รู้บังคับมันเปิดเลยเดี๋ยว
รู้สึกไงเราก็ต้องอยู่แบบนี้
โอเคครับ โอเคครับ สถานสถานที่ตี หน้าคุกใหญ่นะครับ ไฟแรกสภานัดให้ ไฟต่อไปหากันเองได้เลยนะครับ จะโพสต์ทวิตจะอะไรต่างๆ หาได้เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ มีตรงไหนสอบถามเพิ่มเติมไหม เดี๋ยวสภาจะให้เซ็นสัญญา
อ่า ไฟแรกที่คุยกันไว้คือสามทุ่มนะคะ
อ๋อสามทุ่มเหรอ
ใช่ค่ะ
พวกคุณจะเล่นสามทุ่มเหรอ
ใช่ค่ะ
เจฟตัดเวลาไปเลย ตัดเวลาไปเลย
ไม่ได้ยินเสียงเลย
สภาครับสภา
เจฟ
ฮะ
ว่าว่าว่า
เวลาเรื่องเวลา
แก้ไขเรื่องหนึ่ง
เออเดี๋ยวจะแป๊บนึงนะรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงขอเวลาแป๊บอ่ะกี่โมงครับ
อ่า
JONTOK
เมื่อกี้แมตตี้บอกว่าอะไรนะครับสามทุ่มใช่ไหมครับ
อ่าสามทุ่มครับ ใช่ครับที่นัดกันไว้
สักสองทุ่มครึ่งได้ไหมครับแมตตี้
อยู่ครับอยู่
อ่าเป็นสามทุ่มครับ สะดวกสามทุ่ม
อ่ะน่าน่าน่าให้สภาตัดสินใจเลยก็ได้ครับ
สองทุ่มสี่ห้าตัดกลาง
สองหมายถึงว่าสองทุ่มสี่ห้านี่ต้องมีไฟแรกหรือว่าไงฮะ
สองทุ่มสี่สิบห้านี่คือเริ่ม story ครับ แล้วก็
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะนัดเนี่ยที่หน้าคุกใหญ่ ใครมาช้าภายในสิบห้านาทีก็คือโดนปรับ จัดแค่ไฟแรก ไม่งั้นไม่เจอกัน
ก็คือ
ได้ยิน
ก็คือสองทุ่มสี่สิบห้าก็คือช้าสุดก็คือไม่เกินสามทุ่มถูกไหมคะที่จะเข้าไฟ
ก็ห้ามเลยเท่าไหร่นะสามทุ่มใช่ไหมอ้อน ห้ามเลยสามทุ่ม
ใช่ครับห้ามเลยสามทุ่มครับเลทได้สิบไม่เกินสิบห้านาที
อืม
อ่ะ
ก็คือ
ได้
เราเรานัดให้ก็คือสองทุ่มสี่ห้าใช่ไหมครับ คุณจะมาตอนสองทุ่มห้าสิบเก้าก็ได้ครับ ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าเกิดเกินเป็นสามทุ่มหนึ่งนาที สภาจะทดเพื่อทำการปรับ แต่เดี๋ยวจะปรับหลังจบ story ครับ
นับจากที่สภาประกาศใช่ไหมครับสิบห้าที
ถูกต้องครับผม แต่เดี๋ยวสภาจะประกาศ story ให้ก่อนว่าให้เตรียมตัว ว่าคุณมี story กันจะได้ไม่ต้องโดนแก๊งอื่นเปิดประมาณนี้ครับพูดง่ายๆว่าก่อนสามทุ่มไปเจอที่หน้าคุกใหญ่ แล้วรอสภาประกาศด้านซ้ายบนให้ตีกันถึงจะตีกันได้นะครับ พอ fight แรกเริ่มไปแล้วเนี่ย fight ต่อไปพวกคุณหากันเองเลยครับ ไม่ต้องผ่านสภาจะโพสต์ทวิตจะทำอะไรก็แล้วแต่พวกคุณ แต่ขอให้อยู่ในกฎประเทศตามนี้ครับ เดี๋ยวส่งสัญญาให้
ได้ครับ
ได้ครับ
รอสักครู่ครับ ขอ leader แค่คนเดียวก็ได้ครับนอกนั้นไปเตรียมของเซตของให้เรียบร้อยเลยครับ จะได้ไม่เสียเวลา
แม็กพาน้องไปเลย
มารับสัญญาณ
เดี๋ยว
ให้ไปเซ็ตของตัวเอง
แก้ไขเรื่องหนึ่งนะครับนิด
แต่เมื่อกี้
เออตำ
ได้ยินปิดกระเป๋าด้วยนะเว้ยตาย
อธิบายหน่อย
เก็บของกันแม่
ให้มึงออกไปออกไปแก้ชื่อที่ stream กันด้วยนะ
สมรู้ร่วมคิดอันนี้แก้ไขเป็นคดีทั่วไปนะครับ
ปรับ นะเว้ย
ประกันตัว
หน้า FiveM ก็ได้
ห้านาทีนะ
ใส่แท็กหน้าชื่อ
อ๋อ ก็คือจากสิบเหลือห้าถูกไหมคะ
ใช่ครับ สมรู้ร่วมคิดไม่ใช่คดีแดงครับ
อ่ะ
ใช่ก็เลยประกันเหลือห้า
โอเค
สมรู้ร่วมคิดก็คือ
เหมือนช่วยเพื่อนอะ
มาช่วย เหลือ อ่า
อ่าช่วยช่วยเหลือส่วนช่วยเหลือ
ใช่ไหม
แต่ถ้านั่งในรถแล้วไม่ได้ห่อศพ ไม่ได้ยิงตำรวจ ไม่ได้ถือศพ อันนั้นจะโดนสมรู้ครับ มาช่วย
ก็คือนั่งนั่ง
ส่วนช่วยเหลือ
ข้างๆเฉยๆถูกไหมคะ
ถูกครับผม
อ่าโอเค
อาจจะเป็นคนขับรถคนนั่งอะไรก็แล้วแต่
อันนี้ขอย้ำ อีกทีหนึ่งนะคะแหกคุกค่าปรับสามหมื่นถูกไหมคะ
แหกคุกเหรอครับสักครู่นะ
ใช่ค่ะ อันอันนี้คอนต้องขอชัวร์
ก็ต้องรีบทำอ่ะ เอาไงอ่ะ
ส่วนของผู้กระทำการช่วยเหลือผู้ต้องหาแหกคุกสามหมื่นยี่สิบนาทีครับ
อะไรนะ
ประกันตัวเหลือสิบนาทีคดีแดง
ไอเคนพูดอะไรนะ
แต่ของอุ้ม
อยู่ดีทำไมขายกันไปหมดเลยอะ
อุ้มห่อไม่สามารถประกันตัวได้นะ
ตมเปลี่ยน
มันไปตมไปรีชื่อไปเปลี่ยนชื่อแก้ชื่อหน้าหน้าแท็ก
อ่ะ
ครับ
อันนี้
แท็กหน้าชื่อกัน
ครับ การเริ่มไล่
เออกูรู้แล้ว
หมอทั้งหมอและตำรวจครับจะเริ่มไล่
จากอันไหนอะอิงจากวอลใช่ไหม
เคสแรกครับ กดขึ้นมาคือหมอยังไม่ได้เริ่มไล่นะครับ ก็คือการกดเคสครั้งที่สองเคสห่อครับหมอจะเริ่มไล่นะครับ ในส่วนของ fight แรก ส่วน fight ถัดไปสมมติว่าเราห่อเซตแรกเนี้ยจบไปแล้วแล้วเรานัด fight fight ถัดไปเงี้ยแล้วเรากดเคสมาแล้วตำรวจหมอไปเจอเนี่ย หมอจะยังให้เรา fight กันก่อนครับจนกว่าจะมีเคสห่อกันเกิดขึ้นมา ถ้าสมมติว่ามีห่อหนึ่งเริ่มห่อแยกแยกไปห่อแล้วครับ
โอเคพี่กำลัง
นับ นับตั้งแต่เคสห่อเคสแรกเลย สมมติว่ามีคนแยกไปห่อหนึ่งเคสปุ๊บแล้วก็เคสนั้นนะยังอยู่ตรงตรงบริเวณนั้นแล้วเรายัง fight กันอยู่ครับ นับสามนาทีครับหมอก็จะเริ่มโฟกัสเคสห่อครับ ส่วนคนที่คุณ fight กันหมอกับตำรวจจะไม่ได้เข้าไปยุ่งนะครับ แต่ถ้าหากมีห่อเนี่ยครับเข้าไปตรงบริเวณ fight ก็คือหมอกับตำรวจก็จะต้องเข้าพื้นที่ตรงนั้นนะครับ
รับทราบนะครับ
ทราบครับ
รับทราบครับ
อ่ะ ขอ leader คนหนึ่งจุดมาที่เบอร์สามเก้าศูนย์ห้าสามเก้า
เดี๋ยว
สามเก้าเลยนะคะ
สามเก้าศูนย์ห้าสามเก้า
แล้วก็แท็กแล้วของตำรวจขโมยได้ไหมครับ
โอเคอ่าในส่วนของสัญญาครับ เขียนชื่อนามสกุลชื่อแก๊ง รับทราบสัญญา
เออสามทุ่มสามทุ่มเขาเอ้ยสองทุ่ม
ขอเช็คแป๊บนึงนะคะ
ครับผม
เขาจะเริ่มไฟให้
ลองดูได้เลย
ทำไมอากิตัวทะลุอะเห็นปะเบิร์ดจะไปแอดเดอร์ใช่ไหมไม่ไปกับพี่
วันที่สิบห้าเริ่มตอนยี่สิบสี่ห้าอืมอันไหนอนุญาตบ้าง มูลค่าห้าล้านหนึ่งวันสี่สิบเอ๋อ story peak time ลองอ่านกันเลย
อ่านอะไรอ่ะ อ่านอะไร อ๋อ อ่านเลย
พี่โทมัสพี่
ว่า
สภามีรถแดงไหมอ่ะ
รถแดงคืออะไรวะ
รถสีแดงอ่ะ
รถหมออันนั้นอ่ะ
คือแบบ
เตอร์
หมอที่มาขโมยได้
รถ เตอร์เตอร์ทำเรื่อง story ให้หน่อยดิ
เรื่องอะไร
กูอยู่ กูเก็บไว้ในห้องหลักฐานแล้ว
ต้องตอบว่าอะไรนะคะสภา
ชื่อนามสกุลครับผม แล้วก็ชื่อแก๊ง แล้วก็รับทราบสัญญาครับผมโอเค
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวของ MIGHTY ครับผม ชื่อนามสกุลเราเลยครับ แล้วก็ชื่อแก๊ง แล้วก็รับทราบสัญญาครับผม
สภาอันนี้จนตอกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยครับผม โอเค เรียบร้อยทั้งคู่ครับ ไป reset ได้เลย เดี๋ยวสภาประกาศสองทุ่มสี่ห้าค่อยเริ่มตีนะครับ ห้ามตีก่อนเวลานะครับ ไม่ได้ครับผม
มานี่ตมทำตั้งค่า stream กันก่อนด้วย
ใช่
เอามันตั้งแล้วตั้งได้แล้วนี่ ตั้งชื่อเฉย
อืมยังไม่ได้ตั้งไงกัน